สวัสดีครับ พบกับผมลุงหนวด วันนี้จะมาให้แนวทางบอลเอเลอร์ดีวีซีเนเธอร์แลนด์ คู่คลับบรูชพบอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนะ เจ้าบ้านคลับบรูชผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีนัก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะสองเสมอสามแพ้ห้าด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีตามทรงของทีมจ่าฝูงอยู่แล้วนะฮะ ใน ในสิบเกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้ถึงแปดเกมด้วยกัน นอกจากเรื่องของฟอร์มและศักยภาพของทีม จะดูเหนือกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่แล้วในทุกๆมุม ต้องบอกว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพวกเขาเองก็ยังเป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของลีกอีกด้วย เกมนี้ลุงเชื่อว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมบุกเก็บสามแต้มและยิงทะลุแรงต้านได้